ครับวันนี้เราก็จะมา อบกระเพาะหมูนะครับเราซื้อกระเพาะมาแล้วก็มาแล่นะครับมาแล่ออกแล้วก็มาย่างให้มันแห้งนิดนึงนะครับ ค่อยไปล้างน้ำเกลือนะครับผม เราจะได้ล้างแล้วมาหั่นใส่กระดาษฟอยล์ที่เราเตรียมมานะครับ เครื่องปรุงที่จะใส่เนี่ยนะครับก็มีตะไคร้นะครับ หอมแดงกระเทียมพริกแห้งพริกไทยนะครับผม แล้วก็รสดี ประมาณนี้นะครับเราก็จะย่างให้มันหมาดๆหน่อยนะครับผม แล้วก็เราเอาไปล้างน้ำเอาเกลือถูๆออกนะครับผมมันจะได้ไม่คาวครับ นี่ครับผม สูตรของเราก็เป็นมาอย่างนี้ครับผม แล้วเราจะตำเครื่องแล้วจะเอากระดาษฟอยล์ห่อนะครับแล้วค่อยมาย่าง ให้มันอบอยู่ในกระดาษนะครับผมที่รอย่างอยู่เราก็จะมาตำเครื่องปรุงรอเลยนะครับผม ก็ใส่หอมแดงเข้าไปครับ กระเทียม นี่พริกกระเทียมใส่เข้าไปครับใส่เข้าไป ใส่เยอะยิ่งดีครับพวกนี้ นี่ครับผม นี่ พริกไทยนี่อุ้ยเอาพริกไทยสด พริกไทยดำใส่เลยครับพริกไทยดำครับใส่เข้าไปเลย จะได้หอมนะครับผม หน่อยเกลือนิดนึงครับเกลือนิดนึง ใส่เกลือนิดนึง นี่ครับแล้วก็ จัดการได้เลย ระหว่างรอนะครับผมเราก็ โขลก ไม่ต้องใส่เผ็ดมากนะครับ แต่ถ้าคนชอบเผ็ดก็ใส่เยอะนะครับ อันนี้เรา เอาแค่ให้คนอื่นกินได้ด้วยนะครับ ใบมะกรูดก็ใส่เข้าไปตำด้วยนะครับมันจะได้หอมๆ ไทยต้องใส่เยอะครับพริกไทยดำก็ใส่พริกไทย นี่เม็ดนี่ก็ใส่นะครับมันจะได้หอมๆครับ เวลากินจะได้ ได้อรรถรสในการกิน ครับเราย่างข้นมาแล้วก็เอาเกลือใส่นะครับแล้วก็มา คั้นคั้นออกนะครับผมคั้นล้างออกนะครับเห็นไหมมันจะเป็นเมือกออกนะครับผมเราต้องล้างออกให้หมดนะครับ ถ้าเป็นหมูที่เราชำแหละฆ่าเองนะครับเราก็จะเอามาเผาไฟก่อนเราผ่าเอาขี้ในพุงมันออกนะครับแต่นี่เราซื้อแบบเขาฆ่ามาแล้วเราก็ต้องมา มาย่างให้มัน นิดนึงแล้วก็คั้นเกลือนะครับผม นี่มันจะออกมาเยอะเลยครับเมือกมันครับมันจะไม่คาวนะครับทีนี้ เสร็จแล้วเราก็จะเอาน้ำใส่นะครับล้างแล้วก็ คั้นคั้นออกนะครับผมเห็นไหมครับมันจะไม่มีมีเมือกแล้วครับมันจะไม่มีแล้ว ความคาวจะไม่เหลือแล้วครับทีนี้ โอเคครับทีนี้เราก็นำมาหั่นนะครับหั่นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆพอคำนะครับ มันจะได้กินง่ายๆครับ นี่ครับหั่นไปเลยครับเวลาเราทำสุกเราไม่ต้องมาหั่นอีกครับ ครับเราก็หั่นไปนะครับ หั่นไปจน จนหมดนะครับผมจะค่อยไปปรุงเครื่อง การปรุงของเราก็จะมี รสดี หอยนางรม น้ำปลาชูรสแล้วก็เครื่องที่เราตำไว้นะครับผมโอเคนะครับ เราก็จะใส่เข้าไปเลยนะครับ ใส่รสดีประมาณเดี๋ยวนะครับ อ่า เราใส่ไปแค่นี้พอนะครับมันจะเค็ม นี่ไม่ต้องใส่เยอะครับรสดี ตอนนี้ มีผู้ช่วยครับเลย เปิดยากอีกครับ ก็ ผงนัวครับผงนัว ใส่นิดเดียวพอนะครับไม่ต้องเยอะอืม นี่ครับ เราก็ใส่เข้าไปเลย แล้วก็ น้ำมันหอยนะครับถัดไปน้ำมันหอย น้ำมันหอยเราต้องใส่นะครับเพื่อความ พอแล้วครับกลมกล่อม ครับผม ทีนี้เราก็ใส่น้ำปลาเข้าไปอีกครับนิดนึงเดี๋ยวจะเค็ม หมูไม่ชอบเค็มนะครับหมู นี่ เราก็ จัดการเครื่องที่ตำไว้ ใส่เลยนะครับใส่เลย ใส่ลงไปครับใส่ลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากันครับทีนี้ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ อืม ตักใส่เลยนะครับ หมดครับยังไม่หมดเราก็ต้องเอาให้หมด นี่ครับผม ก่อนที่เราจะ นี่ ถือว่าโอเค ก็มี นี่ครับ ใส่เข้าไปอีกครับ อันนี้มันก็ มันของเหลือนะครับก็เลยอยากใช้มันหมดไป ของในบ้านเอาไว้ก็ไม่ได้ใส่เลยเราก็มาใส่ไปมันกินได้เหมือนกันครับ อร่อยครับ หอมใหญ่ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็เตรียมมาเลยครับผมฟอยล์อลูมิเนียมครับ สำหรับห่ออาหารนะครับผม ไม่ใช่ฟอยล์ติดสังกะสีนะครับ เราเตรียมฟอยล์ที่ เตรียมมาแล้วก็ ทำการห่อนะครับเราจะห่อเป็นสองห่อนะครับเพราะว่าถ้าห่อเดียวมันจะเยอะเกินนะครับ เราก็ทำเป็นสองห่อเอาครับผม นี่ครับหน้าตาห่อเสร็จสับเป็นสองห่อแล้วครับผม เราก็มาใส่เหล็กย่างที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็เข้าเหล็กย่างที่ย่างแล้วก็ใส่เตาไปเลยครับผม ย่างไปเรื่อยๆนะครับผม อบไปเรื่อยๆครับหมก หมกหรืออบก็ได้ครับผมเขาเรียกการย่างนี่เราไม่ต้องไปกลับด้านนะครับผมปล่อยไว้อย่างนี้เลยครับผม จนกว่าแบบกลิ่นเย้ายวนมากๆเราค่อยเอาออกก็ประมาณ ยี่สิบนาทีสิบนาทีประมาณนี้ครับสิบห้าถึงยี่สิบนาทีครับเพื่อความสุก ที่สุกนุ่มนวลนะครับ เราไม่ต้องกลัวว่ามันจะไหม้ครับเพราะว่าถ้าฟอยล์ไม่รั่วไม่มีการไหม้ครับเพราะว่าเราทำสองชั้นเลยครับตอนนี้ พยายามอย่าให้รั่วนะครับก่อนที่เราห่ออย่าให้รั่วเด็ดขาดเลย